ถึงได้มาเป็นเขยที่นี่ ถามว่าผมเลือกไหม ผมเลือกได้ไหม ผมเลือกไม่ได้ สำหรับ YouTube ช่องไหนที่บอกว่ารักผม ให้ใจผม จำคำตัวเองไว้ ให้จำคำตัวเองไว้ ท่องไว้ในใจ แล้วทำให้ได้ ถึงแม้วันข้างหน้า ถ้าไม่ได้อยู่บ้านกกอกแล้ว ทุกคนไปทำหน้าที่ของตัวเอง ไปทำมาหากิน ตามช่องทางของตัวเอง ให้เก็บเอาสิ่งดีๆนี่ไว้ ตลกเยอะเขาก็ว่า ไม่ด่าเขาก็ว่าโง่ พอด่าเขาก็ว่าเราซะเสียหมาเลย พูดก็ผิด ไม่พูดก็ผิด มองหน้าก็ผิด ไม่มองหน้าก็ผิด สรุปแล้วทำอะไรผิดไปหมด เกิดเป็นลุงพลมีแต่ความผิดทั้งนั้นเลย เหนื่อยไหมไทยบ้านนอก
ไม่เหนื่อยครับ สู้ต่อไปครับผม
ป๋าแดงเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยทำไมนั่ง ต้องเหนื่อยถึงนั่ง ถ้าไม่เหนื่อยก็ต้องยืน ขำบ้างอย่าซีเรียส ขำบ้างก็ได้ เวลาพูดให้ขำนะขำบ้าง หรือตลกฝืดเหรอ ฮะ ร้องไห้ในใจแล้วมั้ง ร้องไห้ดีใจหรือเสียใจไม่รู้ดูไม่ออกเลยว่าร้องไห้ดีใจหรือเสียใจที่ท่านไม่รับทำคดีลุงพล ไหนใครเสียใจที่ท่านไม่รับคดีลุงพล ใครเสียใจบ้างยกมือ ใครเสียใจที่ท่านไม่รับทำคดีลุงพลป้าแตน ใครเสียใจมากยกมือ
รู้จักเลย
ไม่มีใครเสียใจเลยเหรอ นี่ดีใจเหรอที่ท่านไม่ทำคดีให้ผมเนี่ย
ดีใจค่ะ
ฮะ
พี่นุนาดีใจค่ะ
ดีใจแบบไหน
ก็แค่ก้าวแรกท่านก็ตั้งแง่แล้ว แล้วก้าวต่อไปล่ะ จะยุ่งยากขนาดไหน
จับมือหน่อย
เออ จับมือเลย
ค่ะ
ให้ได้พูดบ้างป้า
ตั้งหลักใหม่ก็พอแล้วไหม
วันนี้พูดแล้วก็คือจบ วันนี้เราพูดแล้วก็จบ ทีนี้ไม่ต้องมาสั่งลุงแล้ว สั่งไปมันก็แค่นั้นละป้า ให้ลุงได้พูดบ้าง มีปากคนละปาก อนุญาตให้ท่าน อัดไปเลยครับ ช่อง3วันนี้ช่องข่าวมาทำช่อง3มาทำข่าว ผมอนุญาตให้นำไปลงทางช่องได้เลยครับ ทันเที่ยงวันหรือข่าวเย็นก็ได้ครับ
มันมีอันนี้มันไม่มีอะไรเหมือนนาที แต่บ้านเขาเราไม่เอามาขาย
ผมอนุญาตครับ แต่นำเสนอในเรื่องจริงนะครับ ช่อง3
พี่ต่อแป๊บนึงด้วยขอโทษแป๊บนึง ไม่ยังละบาดท่านไห้ไม่ต้องขมาตอนนี้หยุดอย่าลง เลิกพูดเลยพอแล้วพอแล้ว
เอาเดี๋ยวลองเข้าไปในบ้านก่อน ไม่ต้องเสียน้ำตา ไม่ต้องเสียน้ำตา ตอนนี้คอยพยายามที่จะไม่มีน้ำตา
เข้าไปแน่จักหน่อยได้บ่ ไปแล้วไปแล้วยาย พูดไปแล้วจะเป็นจะลงแล้ว
ไปเถอะ ไปตั้งสติตัวเองให้ได้ ไปตั้งสติตัวเองก่อน
แล้วลงแล้วลงแล้ว
พี่นาทีพายายลองเข้าในบ้านนะ
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ เชิญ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  ค่อยคุยค่อยคุย ให้แกได้ระบายบ้างสิ่งที่แกไม่ได้พูดมานานให้แกพูดบ้าง ปล่อยแก ห้ามแล้วฟังไหมเราก็ปล่อยให้แกพูดสิปล่อยแกไปให้แกอธิบายแกบ้างแกพูดก็ผิดพูดก็ผิด ให้แกพูดเลย หายใจยังผิดเลย
ลุงพูดเสร็จแล้วมากินน้ำกินข้าวอิ่มแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่เข้าใจไหม
พายายลองไปในบ้านก่อน
ไปเข้าบ้านก่อนไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
เก็บเอาไว้น้ำตาน่ะ
กลับบ้านก่อน พูดเราก็ผิดไม่พูดเราก็ผิดนะให้แกได้ระบายบ้างอยากก็ไปบ้านก่อน
ตรงไหนทุกคน ตรงไหนทุกคน
มีประเด็นอะไรจะสอบถามผมไหมครับ ถามได้ครับ เป็นนักข่าวต้องถามครับ มาทำข่าวต้องมีคำถามครับ
โอเคงั้นผมขออนุญาตถามลุงพลว่า วันนี้ลุงพลแถลงข่าว เรื่องครับเพราะผมมาทีหลัง ไม่ทราบประเด็นที่
ครับ
ลุงพลแถลงต่อ YouTube
วันนี้
นะครับ
ท่านเดินทางมาที่บ้านกกอกเนี่ย ท่านทราบข่าวอะไรมาครับ
ไม่ผมมาอีกประเด็นหนึ่งที่ข้างในให้ผมมาลองสอบถามแต่ไม่เป็นประเด็นแล้ว
ถามเรื่องอะไรครับ
ถามเรื่องว่า ตาชาญกับ ยายอะ แยกทางกันตามที่เขาเป็นข่าวแบบนี้
โอ้
ครับแต่ไปแล้วผมก็ถามชาวบ้านแล้วมันไม่ใช่อะไรก็จบครับ ผมก็ถือโอกาสมา
จะมาทำข่าวตาชาญกับยายสมควร ครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ครับ
ตอนนี้ไม่เป็นประเด็นแล้วไม่ถามแล้ว ตาชาญก็อยู่นี่ก็เมื่อกี้ก็ พ่อตาผมก็อยู่แถวนี้เมื่อกี้นี้ แกก็มาเล่นบ้านลูกสาวแก อันนี้ก็เป็นบ้านป้าแตนลุงพลป้าแตน
ครับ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 
ประเด็นที่วันนี้ ลุงพลแถลง เพราะว่าผมมาที่หลัง
ครับครับ
ไม่ทราบประเด็น
ก็ตามที่ป๋าอัดไปนั่นแหละ
แล้วฟังครับ
ครับวันนี้ ท่านอนันต์ชัยชัยเดชท่านแถล
เราห้าม
งการอะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมก็ไม่เข้าใจว่าท่านแถลงเพื่อ นะ ก็น่าจะเป็นการที่จะรับทำไม่รับทำคดีผมนี่แหละ
ครับแต่ว่าแก
ครับ
เราห้ามแก
ใครโทรมาพี่
ไม่รู้ย่าชี้โทรมา
ฮะ
ปล่อยให้แกได้ระบายครับ
ย่าอาชีโทรมาบ่
มากับคนแล้วพอเถอะมาป้าพูดปิดให้ เดี๋ยวมันจะยาว
ปล่อย คือตอนนี้ครับปล่อยแกได้พูดมากนะครับสิ่งที่แกต้องพูด
พอแล้วพูดแล้วก็โอเค
อ่ะ ก็งั้นตามนี้ นะ เพราะว่าทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะในไลฟ์สดไปดูได้ป้าแตนไม่ต้องพูดก็ได้ป้าแตน
พูดไง
ไม่ต้องพูดก็ได้ที่รักที่รักไม่ต้องพูดก็ได้ หญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ
ติดไม้แล้วเกิน ป้าฮะจุ๊บทีนึงเดี๋ยวจุ๊บก็ใจดีแล้ว ไม่จุ๊บไปที่ใครไม่อาบน้ำ
ขออนุญาตลงละ
อันนี้ก็บอกลุงนะ แล้วก็ ทุกอย่างเราก็รับรู้ไปแล้วตามความเป็นจริงนะคะด้วยความที่เรา ไม่รู้อะไรมากมายแล้วก็ตามความเข้าใจของเรา แต่เราก็ตีความอะไรไม่ออก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน กี่โมงแล้ว
เที่ยงแล้วป้า
เที่ยงเหรอ
บ่ายแล้ว
กินข้าวกินน้ำค่ะทุกคนแล้วก็
เที่ยง
เริ่มต้นใหม่
แยกย้ายครับ
ขายของ
ขายของขายของ
ขายของ
ยังไม่ได้ฉันเช้าไปบวชตอนไหนเนี่ย โอเคค่ะทุกคนนะ
พี่แดง
เรามีวันล้มก็มีวันลุกแต่เราก็หาใหม่จนกว่าจะเจอคนที่จะช่วยเราได้
ป้าสู้ๆต่อไปสู้สู้
ครับเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับพี่ปีครับผม
โอเคนะครับสำหรับไลน์นี้ก็
ติดตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม
นี่เครื่องใครครับ
ป่วนอย่างเดียว
ยัง
ท่านที่มาใหม่อย่าแค่มาป่วนอย่างเดียวนะครับ
แต่ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับลุงนะครับ
อย่าแค่ปวดอย่างเดียวเด้อเข้ามานะฮะ กดไลค์